สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวจาก พี ซี อาร์ ยู ที วี Online Station ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เปิดการแข่งขันกีฬาน้องใหม่ และกีฬาระหว่างคณะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา ณ สนามกีฬาโชครัตนชัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์รองศาสตราจารย์ ดร.เปรื่องจันดา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาน้องใหม่ และการแข่งขันกีฬาระหว่างคณะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สีสันแห่งสายสัมพันธ์ ลูกพ่อขุนผาเมืองเกม โดยมีผู้บริหารคณาจารย์ และนักศึกษาร่วมพิธีเปิด ณ สนามกีฬาโชครัตนชัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ นายสุวพลหันธนู อุปนายกองค์การนักศึกษาภาคปกติกล่าวรายงานว่าการแข่งขันกีฬาน้องใหม่ และการแข่งขันกีฬาระหว่างคณะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ซึ่งประกอบด้วย คณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคณะวิทยาการจัดการ ใช้ชื่อในการแข่งขันนี้ว่า สีสันแห่งสายสัมพันธ์ ลูกพ่อขุนผาเมืองเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดเพื่อส่งเสริมให้มีการเล่นกีฬา สร้างความสามัคคีระหว่างคณะทั้ง ห้า คณะ ส่งเสริมให้นักศึกษามีสุขภาพและพลานามัยที่สมบูรณ์ มีระเบียบวินัย เห็นคุณค่าการเล่นกีฬา ปลูกฝังคุณธรรม การมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย โดยในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้มีกิจกรรมการประกวดดาวเดือน ณ หอประชุมประกายเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์อีกด้วย และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวจาก พี ซี อาร์ ยู ที วี Online Station ค่ะ ดิฉันบุษรินทร์พลพันธ์และทีมข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ